ครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับพอดีมีลูกค้าหาแอมป์ขยายงบประหยัดนะครับที่มีช่องเสียบไมค์ด้วยนะครับเป็นแอมป์มินินะครับผมก็มีด้วยกันหลายรุ่นนะครับแต่วันนี้นะครับจะมาจัดโปรโมชั่นให้ 1 รุ่นนะครับคือรุ่นนี้เลยนะครับ GLA 1098 นะครับเป็นแบรนด์ของ GXM นะครับมี 2 ช่องเสียบไมค์ปรับเร่งเบาไมค์ได้ มีปรับโทนเสียงไมค์ได้นะครับมี volume เร่งเบาตัวใหญ่นะครับแล้วก็ปรับเบสปรับแหลมได้มีไฟ step นะครับสามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะครับแล้วก็มีช่องต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ด้วยนะครับ ช่อง speaker ต่อลำโพงนะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณเข้า Input นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นให้ในราคาเอาไปแค่ 750 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบระบบเสียงกันเลยครับสำหรับวิธีการต่อใช้งานแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับตู้ 6 นิ้วคู่นี้นะฮะ ก็มีสายลำโพงออกมา 2 เส้นนะครับ ท่านที่มีตู้ลำโพงอยู่แล้วก็สามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับ ช่อง speaker มีให้ 2 ช่องนะครับ มีช่องซ้ายกับช่องขวานะครับนี่นะครับ ก็แดงบวกดำลบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อเสียบเข้าไปนะฮะ ก็ได้ลำโพงซ้ายฝาแล้วนะครับ ระบบเสียงสเตอริโอนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการต่อเครื่องเล่นเพลง เช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทีวีเข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำการเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ท่านใดที่จะไปใช้กับโซลาร์เซลล์หรือไฟแบตเตอรี่ก็นะครับใช้เสียบช่องนี้นะฮะแต่สายไม่มีแถมไปอันนี้ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นไฟบ้านนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ แล้วเครื่องตัวนี้นะครับมันมีฟังก์ชันบลูทูธนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ถ้าจะเสียบ USB ก็เสียบช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยเล่นอัตโนมัตินะครับ หรือว่า SD card ก็เช่นเดียวกันนะครับสองช่องเสียบไมค์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็สามารถเสียบใช้ได้ทั้งสองช่องเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะฮะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้ลูกค้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่สัญลักษณ์รูปบลูทูธนะครับทำการเปิดนะครับ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นโทรศัพท์มือถือนะครับเขาจะสแกนหาชื่อบลูทูธนะครับ อัตโนมัติมันจะขึ้นมาว่า GLA 1098 นะครับ ก็คือชื่อรุ่นของแอมป์ขยายรุ่นนี้เลยนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อนะครับสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถไปค้นหาเพลงมาทดสอบได้เลยนะครับ อันนี้ลองแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ นะครับ ก็จะได้เวลาซื้อไปใช้งานจะได้ใช้งานอย่างถูกต้องนะฮะ เนี่ยฮะเวลาเราเชื่อมต่อเสร็จเปิด YouTube นะครับ เพลงก็จะไปออกที่ลำโพงเลยนะครับ
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง
ตัวนี้นะครับต่อสูงสุดได้ถึง 15 นิ้ว 1 คู่เลยนะครับ ก็คุณภาพเสียงนะครับ ก็พอใช้เดี๋ยวผมจะลองคีบให้ดูนะฮะว่า ต่อกระตู้ 15 นิ้วคุณภาพเสียงจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นนะครับ ก็ท่านที่มีตู้เล็กๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถซื้อไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ จะลองทดสอบกับ 15 นิ้วให้ฟังนะครับว่า ตู้ 15 เขาสามารถขับได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายลำโพงสักครู่นะครับ ลองแบบเรียลไทม์นะครับคลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ แต่ก็นะครับจะได้รู้นะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ถอดตู้ 6 นิ้วออกนะฮะนี่นะฮะถอดออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบตู้ 15 นิ้วคู่นี้นะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อทำการทดสอบ ตอนนี้ได้หนึ่งข้าง นะครับ เสียบอีกหนึ่งข้างนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองเร่งเสียงดูนะฮะตู้ 15 เลยนะครับ
ที่ยังไกล กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวัง
ก็คุณภาพเสียงเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับแอมป์ขยายมินินะครับขนาดเล็กนะครับ ตัวแค่นี้ได้เสียงขนาดนี้ผมถือว่าคุ้มในราคาแค่ 750 บาทจัดส่งฟรีต่างหากนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองทดสอบเสียงไมค์ให้ฟังดูสักนิดนะฮะ วิธีใช้ไมค์เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเร่งที่ volume นี้นะฮะ เช็คเช็ค1 2 3 4สามารถปรับโทนได้นะครับ เช็ค1 2 3 4 5 6 7 9 0สำหรับคุณภาพเสียงไมค์ประมาณนี้นะฮะ
ให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป
มารีวิวประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจงบประหยัดนะครับ 750 บาทนะครับ สามารถต่อลำโพงใช้ได้ทุกขนาด 1 คู่นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงที่เบอร์ 083 442 9256 ทุกท่านได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ หรือจะทักเพจอิเล็กทรอนิกส์ไอทีกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับ ก็ได้ของตรงปกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาทดสอบประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
คืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ แม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจ แต่อีกบ่นานเท่าใด เธอต้องไปให้ถึงฝั่ง ให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง